และตอนนี้นะคะเราก็จะได้เจอกับแขกรับเชิญของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่นั่นเองค่ะ แล้วบอกเลยว่าวันเนี้ยแขกรับเชิญของพวกเราอะ Exclusive มาก เพราะเป็นวงแรกของค่าย
ว้าย
Series Entertainment นั่นเองค่ะ คือ Exclusive มาก คือปกติวงการ T-pop จะเป็นอะไรนะ Boy Group หรือ Girl Group ใช่ไหมล่ะ
ใช
แต่ว่าวงนี้มากันที่สี่สาวสามหนุ่มนั่นเองค่ะ
่ ว้าว
ใช่คือคอนเซปต์วงแต่ละอย่างของเขานี่ชัดเจนมาก คืออินเตอร์สุดๆเลยคือปล่อยมาวงแรกคือเลิศขนาดนี้แล้ว
สุดๆไปเลย
คือส่งออกได้เลิศมาก ก็คือวง อ้าว บอกชื่อวงเลยนะ วงที่มาในวันนี้ก็คือ ALTERS นั่นเองค่ะ
ALTERS ค่ะ
มากันในเพลง Giggle Wiggle นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ และใครนะคะที่อยากเข้ามาพูดคุยหรือมาแชร์โมเมนต์น่ารักๆเนี่ยก็ขำก็สามารถเข้ามาแชร์ได้ที่ แฮชแท็ก YoungsterXAlters นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่แล้ว รอไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะที่จะได้เจอกับ ALTERS งั้นไปโชว์ดูโชว์กันเลยดีกว่าค่ะ
รอไม่ไหวแล้ว
Giggle Wiggle นั่นเองค่ะ
Wiggle, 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 yeah.
I slay every day, I don't play, but I giggle, giggle, yeah.
Good day every day in my lane. Everybody honking a horn. Everybody honking a horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle.
I got my truck, windows down, fingers up, so what? Spin it around, burn the rubber like damn, drift loud. I'm gonna make your eyes go big like ow. I don't wanna move like that, and the bouncy boom drop like a boom bam ba ba dum.
Don't know to take it slow. It's a beautiful show, something you can't understand.
From taking my G P S, another one proof. I'm feeling like you regret. Bitch, move out the way now, I'm on the gas. Blocking my lane, so see me go fast. I never look back. Watch this whole highway bounce like wiggle, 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 yeah. I slay every day, I don't play, but I giggle, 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 yeah. Good day every day in my lane. Everybody honking the horn. Everybody honking the horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle. Don't tease me, I'm a kid is so busy. Stop preaching like a bishop, yeah. Wish from ya. Look at my car scratching your car.
You put all your money in the track, hit the drip แต่แม่ง shit ลงไปดิเก่งแต่ปาก flex core shift ที่ไม่ติด better this dog big game now we fast so look at the moon. Man, move out the way now, I'm on the gas. Stuck in my lane, so see me go fast. I never look back. Watch this
Whole highway like wiggle, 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 yeah. I play every day, I don't play, but I giggle, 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 yeah. Good day every day in my lane. Everybody honking the horn. Everybody honking the horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle.
Wiggle, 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 yeah.
What you say you do, yeah? Wiggle, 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 yeah. What you say you do? I wiggle and I giggle.
I wiggle. I giggle. Wiggle, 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 yeah.
I play every day, I don't play, but I giggle, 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 yeah.
Good day every day in my lane. Everybody honking a horn. Everybody honking a horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle.
แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ได้ดูโชว์ของ ALTERS กันไปเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าเลิศและปังมาก
ถูกต้องคือทุกจังหวะทุกคนพร้อมเพรียงกันสุดๆ คือแบบปึ้งปึ้งปึ้งจังหวะเท้าตรงเป๊ะคือพี่เห็นพี่ปวดหลังเอางี้ ไม่ได้ไม่ไหว
ๆต้อง
ทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะ
พี่พี่ ALTERS เนี่ยแนะนำตัวกับแฟนๆ รายการของพวกเรากันก่อนดีกว่า
Out of nowhere สวัสดีครับพวกเรา
ALTERS
สวัสดีครับ โยฮันครับผม
สวัสดีครับ เคนจิครับ
สวัสดีครับ เจมี่ครับผม
สวัสดีค่ะ เพเพค่ะ สวัสดีค่ะชเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พินค่ะ
คือสวยหล่อกันทุกคนมากจริงๆ
สุดๆไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพวกเรานะคะ แล้วก็ยินดีกับซิงเกิลเดบิวต์ด้วยนะคะ คือปังจริงๆ เพลงติดหูมากอะไรอย่างนี้ดีกว่า อินเตอร์สุดๆ ฟังแล้วเมื่อกี้ ไม่พี่ฟังแล้วจริงๆ
ฟังแล้วจริง
ฟังแล้วฟังอีก
อ่ะ ลองเข้าคำถามกันดีกว่า
มาเรามาถาม คำถามแรกกันเลยดีกว่า
ใช่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว
ใช่ ที่มาของวง ALTERS เนี่ย มันที่มายังไงเป็นยังไง ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ความหย
อ่าได้เลยครับเอ่อความหมายของชื่อวง ALTERS นะครับ คือจริงๆ ชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่พวกเราเสนอเป็นชื่อแรกเลยครับคำว่า ALTERS แต่ว่าจริงๆ มีอีกเป็น สิบ ชื่อเลยครับ ที่เคย list มา แต่ว่าสุดท้ายมันก็วนกลับมาเป็น ALTERS เพราะว่าพวกเราเคยรู้มาก่อนว่าคอนเซปต์ของวงเนี่ยคือตั้งใจจะทำให้ตัวตนของเราเนี่ยอีกแบบหนึ่งได้ให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างนี้ครับ
วนกลับมาเดิม
แล้วก็ ALTERS เนี่ยมันสื่อถึงคำว่าตัวตนด้วยก็เลยใช้เป็นชื่อนี้ครับผมใช่
และใครเป็นคนเริ่มคิดคนแรกคะว่า ALTERS มีไหมมีไหมหรือว่าแบบอุ้ยจับปุ๊บปั๊บเอา ALTERS มาเฉยเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าเอามารวมกันเลย
ใช่
จริงๆ แรกๆ มันจะเป็นประโยคยาวๆครับ ชื่อว่า ALTERS Ego Out of Nowhere ซึ่งผู้ใหญ่เคยส่งคำนี้มาแล้วก็พวกผมก็แบบว่าเป็น feel แบบ เฮ้ยคำว่า ALTERS มันก็เท่นะ อะไรเงี้ย ถ้าเรียกแบบสั้นๆ
อ่า
มันแปลว่าตัวตนด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย
เท่จริง อ่าเลิศเลยอะ
ชื่อนี้เลย
โอเค ถือว่าตอนแนะนำตัวคือปึ้งปะอืม ALTERS มีพลังมากเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ใช่อ่ะแล้วมาคำถามต่อไปกันดีกว่า แล้วแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทอะไรบ้างในวงเขาแบบอย่างใครเป็นสาย vocal หรือใครสายแรปใครสายเต้นอะไรอย่างนี้
จริงๆ ต้องขอบอกก่อนว่าวงเราอ่ะมีความสามารถที่เก่งรอบด้านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้าน vocal เต้นหรือแรปหนูคิดว่าทุกคนสามารถสลับบทบาทกันได้ตามเพลงที่เราอยากจะแบบสื่อออกมาค่ะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่วงเราอยาก represent มากที่สุดคือเรื่องของ visual ค่ะ
อ่าก็คือก็คือใครก็คือทุกคนเลยใช่ไหม
คือจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมี
ทุกคนเป็น visual
character แล้วก็เสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างหนูก็จะเป็น visual appeal แล้วคนอื่นล่ะคนอื่น
อ่ะอย่างของปิ่นนะคะ ก็จะเป็น visual demand ค่ะ
โอ้
อ่ะ
คนต่อไป
ของชเน่ก็เป็น Visual Center ค่ะ
ว้าว
ก็ของเพยเป็น Visual Slayer ค่ะ
เจม
คนต่อมา
ไปครับพี่เจมส์
ครับผม เจมี่นะครับ ก็เป็น Visual Leader ครับผม
อืม
ผมเป็น Visual Charisma ครับ
ว้
ว้าว
ผมครับ
ผมเป็น Visual Power ครับผม
อืมคือทุกคนเป็นที่ประจักษ์อยู่ตรงนี้แล้ว คือเถียงไม่ได้เลยจริงๆ ทุกคนจริงๆค่ะ ทุกคนดูได้เลยนี่ปึ้งนี่ เอาไปคำถามต่อไปดีกว่าไหมล่ะ
อยากรู้ว่า Giggle Wiggle เนี่ยคอนเซปต์เป็นยังไงคะคอนเซปต์ของเพลงนี้
อ่าคอนเซปต์ของเพลง Giggle Wiggle นะครับ ก็เป็นเพลงที่เป็นแนว Pop Dance ครับ แล้วก็สร้าง Positive Energy ครับ ใครที่ฟังตามแล้วเนี่ย ต้องหัวเราะคิกคักคิกคัก แล้วก็สั่นไปด้วยกับเพลงนะครับ เพราะว่าชื่อเพลงเนี่ย มันก็ชื่อว่า Giggle Wiggle อยู่แล้วใช่ไหมครับ แปลว่าหัวเราะคิกคักแล้วก็สั่นสั่นสั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ใช่ถือว่ามีที่มาที่ไปประมาณดี แล้วก็มีท่าเต้นดีด้วยใช่ไหมแบบเต้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่
เคนจิโชว์เขาที่ hand sign เป็นไง
นี่นี่เป็นตัว W ครับ W W
นี่
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ คือมันจะเป็นตัว W
Yeah
นี่เลย ยังไงล่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อะไรนะ ALTERS
อ่า
ได้ไหมเนียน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 
ได้
ทุกคนเนี่ย active มากอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่อารมณ์ดีที่สุดในนี้ ใครเป็นคนที่ energy เยอะที่สุดในนี้ดีกว่า
เราชี้พร้อมกัน
พร้อมกัน
อ่า
อ่ะเหมือนทุกคนจะมีเป็นเสียงเดียวกันยังไงก็ไม่รู้เลยใช่ไหม
เอกฉันท์
อ่ะหนึ่งสองสามนั่น
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เป็นเอกฉันท์เลย คนนี้นั่นเอง
อธิบายดีกว่าอ่ะขอตัวแทนว่าทำไมน้องโยฮันถึงเป็นคนที่มี energy เยอะที่สุด
คนที่ชอบโดนโยฮันแกล้งที่สุดอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชเน่ชเน่
อ๋อเป็นแบบ feel ขี้แกล้งงี้
ใช่ชอบแกล้งพี่ค่ะ ใช้แกล้งทุกคนแต่หนูโดนเยอะสุด ตามนั้น
สนิทไง ผมสนิทไง ผมก็เลยแบบ
ก็
เออเล่นด้วยแล้วสนุกครับอะไรเงี้ยผมก็แกล้งพี่ทุกคนเลย
ก็เป็น feel ครึกครื้นกันในวงใช่ไหม
ครับ
feel feel นั้นถ้าคำถามต่อไปกันดีกว่า
คำถามต่อไปนะคะก็คือบรรยากาศใน เอ็ม วี เนี่ยมีอุปสรรคไหมยังไงบ้าง การถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
วันที่ถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมครับเป็น วันนั้นเป็นวันที่กรุงเทพอากาศดีมากครับ แบบ
อืม
เขาเรียกว่า
เป็นใจป่ะเป็นใจ
ใช่เป็นช่วงที่แบบกรุงเทพมันอากาศเย็นมาก แล้วก็
ใช่
แล้วก็
ก่อนหน้านั้นมีพายุเข้ามาตลอดแล้วอยู่ๆวันนั้นมาก็เย็นขึ้นเลย
ใช่ ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือเหมือนวันก่อนหน้าที่พายุเข้าครับฝนมันตกหนัก แล้วก็
อืม
ที่พื้นเป็นโคลนหมดเลยแล้วแบบพวกผมถ่ายกันแบบถ่ายกันดิบๆเลย แล้วก็ต้องใส่ถุงเท้าใหญ่ๆ
ป้องกันรองเท้าไว้
เป็นถุงครอบไว้ใช่ครับ
ถ่าย เอ็ม วี แบบคลุกโคลน
ใช่
โหดอยู่นะ มีใครแบบลื่นบ้างไหม
เออลื่นไม่ค่อยมีครับ มีแค่ผมกับยูฮันชอบไปเล่นขี้โคลน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โคลนไม่ใช่อุปสรรค
แต่เป็นการเล่นไปเลย
เล่นไปเลย
ถ้าต่อต้านแม่ก็เข้าร่วม อ่ะมี moment ไหนที่แบบในกองอยากลงอยากเล่ากันไหมคะ
moment น่ารักน่ารักตลกตลก
moment
มีไหมมีใครมีไหม
moment วิ่งวิ่งในเล้าเป็ด
ใช่
วิ่งในเราเป็น
วิ่งใน
เฮ้ยวงนี้คลึกครื้นเนาะดูทำกิจกรรมกันเยอะ
ไม่มันเป็นหนึ่งฉากค่ะใน เอ็ม วีใช่
อ่า
คือในภาพใน เอ็ม วี อาจจะดูเหมือนเฮ้ยวิ่งกันสนุกสนาน แต่ว่าไม่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหนความจริงแล้วเป็นเล้าเป็ดนั่นเอง
ใช่
แล้วเป็ดก็คือยืนดูเราวิ่งอยู่ข้างๆ แล้วก็ต้องคอยวิ่งแบบหลบไข่เป็ด เดี๋ยวมันจะแตกใช่
คือแบบถ้าทุกคนอาจจะงงอะไรนิดนึงว่าเอ้ยมันฉากไหนนะเมื่อกี้บอกว่าอาจจะดูไม่ออก ทุกคนไปเปิดดูตอนนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ฉากไหนนะ
ไปช่วยกันปั่นวิว
ไปดูกันเลย
ถูกต้องแบบทุกคนจะสังเกตแล้วอุ้ยอันไหนเล้าเป็ด อ่ะอ่ะอันต่อไปดีกว่า
ต่อมา
สมาชิก เจ็ด คนเนี่ยมีจุดท้าทายอะไรที่สุดคือวงเนี้ยเป็นวงที่มีหญิง สี่ ชาย สาม ใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นอะไรผสมผสานอ่ะมีอะไรบ้างในแบบในวงเล่าหน่อย
ถ้าเรื่องท้าทายที่สุดน่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ ด้วยความที่เราต่างเพศต่างวัยด้วยแบบหญิงสี่ชายสามเนี้ยมันก็เลยแบบมีความคิดที่แตกต่างกันนิดนึง มันเลยทำให้การความลงตัวตอนช่วงแรก ตอนทำงานไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าตอนที่เราต้องแบบ brainstorm กันต้องคุยกันต้องคิดกันอะไรเงี้ยมันมีอุปสรรคตรงเรื่องการพูดคุยการความเข้าใจของแต่ละคนไม่เท่าเท่ากัน แต่ว่าทีนี้เราก็เลยใช้การแก้ปัญหาโดยการแบบจับกลุ่มคุยกันเอาว่าแบบเออมันต้องแก้ตรงนี้นะ มันต้องแบบมีการเออช่วยช่วยๆกันตรงนี้คนนี้ขาดตกบกพร่องอะไรก็หยิบจับมาใช้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นลงตัวขึ้นแล้วก็เป็น ALTERS ออกผลงานให้ทุกคนได้เห็นว่าเลิศเลิศขนาดนี้
นี่
คือทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ ใช่ อ่ะคำถามต่อไปกันดีกว่า เครดิตทีมเพลงเนี่ยมีโปรดิวเซอร์กันเยอะใช่ไหม แล้วบรรยากาศในการทำงานตอนแบบอัดพงอัดเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ก็จริงต้องบอกก่อนว่าทีมที่เราใช้ชื่อทีมว่า The Kennel ครับ แล้วก็ประกอบไปด้วย Josephine Glenmark โมนาคชอยแล้วก็ Andres Kuko ครับ คือ สาม คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ produce เพลงแบบเก่งมาก แล้วก็แบบเป็นตัวท็อปเลยครับ แล้วก็ทำเพลงให้ K-pop เยอะมาก แบบ Baby Monster
Red Velvet
ใช่
The Sserafim
ใช่
Yes, sir.
มาอีกครับ
ไอ้เขา
เอา
เอาถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเตรียม global แล้วถูกต้อง
แต่ว่าเหมือนบรรยากาศคือผมแบบไม่เคยถ่ายเอ้ยไม่เคยแบบอัดเพลงแบบข้ามประเทศมาก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกที่อัดเหมือนส่งไปสวีเดนครับ ให้เขาแบบไปไปเขาเรียกว่าไงนะ
Mix
เช็คใช่
Check
แล้วก็ส่งกลับมาแล้วก็แก้แก้แก้อะไรเงี้ยเหมือนอัดข้ามไปอย่างเงี้ยใช่
ก็คือโปรดิวเซอร์คือคนแบบ top top ทั้งนั้นเลยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเพลงถึงออกมาดีขนาดนี้
ใช่
แล้วคนร้องก็ดีมากนะแต่ละคนอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ถูกต้องคือเตรียม global จริง ๆ เพราะว่าเพลงมีความอินเตอร์มากแบบมันแบบฟังง่ายอ่ะหมายถึงว่าหลากหลาย ทุกคนใครฟังก็สนุกแน่นอนเอาอย่างงี้ เต้นก็เบอะเบอะอืม
มาต่อมา
อ่ะอ่ะต่อมาต่อมา
คำถามต่อมาอยากถามว่า อนาคตเนี่ยมีอยากทำเพลงแนวไหนไหม
โอ้ พวกเรา ALTERS เจ็ดคนเนี่ยรู้สึกว่าพวกเราสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากๆ แล้วก็มีอะไรที่แบบอยากโชว์ทุกคนแบบอีกมากมายเลยจริงๆ แต่ว่าเพลงต่อไปที่อยากทำเหรอ คือไปอ่านคอมเมนต์มาว่าแบบเอ้ย ALTERS ดูเป็นวงที่แบบมี energy ล้นเหลือ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย Giggle Wiggle อันนี้คือแบบนิดเดียวเองอะเราแบบเราสามารถแบบไปได้อีกเพลงต่อไปสุดกว่านี้แน่นอนค่ะ
เตรียมชมละจริง ๆ หรือว่าแต่ละคนชอบเพลงแบบแนวไหนกันบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นหนูส่วนตัวชอบ Hip Hop อาร์ แอนด์ บี
อืมเข้าทางเข้าทาง แล้วคนอื่นล่ะคะมีอีกไหม
ใกล้เคียงกันค่ะ นี่ก็ใกล้เคียงกับน้องแบบว่าเป็นฮิปฮอป
อ๋อ
อาร์ แอนด์ บี แล้วก็แรปแรปหน่อย
ก็คือทั้งวงไปแบบไปทางแนวเดียวกันหมดเลย
ๆ ใช่ ไม่แน่อาจจะซิงเกิลหน้าหรือเปล่านะ
spoil หรือเปล่าทุกคนรอดูแลสรุปอันหน้าเป็นน่ารักเลย
รอติดตามรอติดตาม
ไม่ถ้าพี่ตอบคืออะไร หมอลำเอางี้ทางมากอ่ะจบเจอกันหน้าห้าน
ไปด้วยกันได้อยู่ครับ
จะมี plan ไหมทำหมอลำอะไรอย่างงี้
เฮ้ย ไม่แน่นะ
รอติดตาม
ไม่กล้าปฏิเสธเพราะว่า ALTERS คืออะไรก็เป็นไปได้
ไม่ถือว่าอะไรถูกต้องอะไรก็ได้ในชีวิตดี ถูกต้องแบบไปได้หมดอ่ะอาจจะมี Giggle Wiggle แบบ remix
อ่า
อ่ะคำถามต่อไปน้องลิบบี้
มามาฝากถึง อยากให้ฝากถึงแฟนๆ ที่เพิ่งรู้จัก ALTERS กันหน่อย ลองพูดคุยกันหน่อย
ได้เลยครับ ก็ฝากติดตามพวกเรา ALTERS ด้วยนะครับ พวกเรา ALTERS อี เซเว่น นะครับ มี เจ็ด คนครับทุกคน
เจ็ดคนครับ
ตรงนี้ตรงนี้นี่ แล้วก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ Giggle Wiggle ครับ ตอนนี้ เอ็ม วี ของพวกเราครบ หนึ่งแสนวิวเรียบร้อยครับ สามารถดู เอ็ม วี ของเราผ่านทางช่อง YouTube Cbiz Entertainment ได้แล้วนะครับ ใช่ถูกต้อง
ประมาณนี้ทุกคนไปฟังกันได้นะคะ Giggle Wiggle ของ ALTERS นั่นเองค่ะ และช่วงหน้าเราจะมี Challenge ให้ ALTERS ทำกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไง
สนุกเลย
ถูกต้องจะเป็นยังไงไปเจอกันค่ะ เบรกหน้า
Yeah.
ค่ะเบรกนี้นะคะเราก็จะเกริ่นก่อนเลยว่าเรามี Challenge จากฮานามิมาให้ทุกคนเล่นกันด้วย ชื่อ Challenge นี้ชื่อว่า
Speed Slow Challenge นั่นเองค่ะ
ใช่
และกติกาเป็นยังไงคะน้องลิบบี้
กติกานะคะก็คือเราจะเปิดเพลง Giggle Wiggle นะคะ แล้วก็จะสลับท่อนช้าเร็ว แต่ท่อนไหนจะช้าจะเร็วก็
ไม่มีใครทรา
ไม่
บแบบโอ๊ยไว้ลุ้นกันเอาเองแบบเอ้ย
ก็ต้องเต้นด้วยนะคะ
ต้องเร็วตอนไหนช้าตอนไหน
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราให้ ALTERS blocking กันนิดนึงดีกว่า
ได้
ก่อนที่จะเริ่ม
ได้
ได้เลยครับ
blocking เลยลูก
พี่พี่เพ่ยครับ พี่เพ่ย
คือไม่คือไม่
ว้าว
ว้า
ลุยดีวะ
ALTERS we ALTERS
Fast slow โอเค
งั้นเริ่มเลยค่ะสามสองหนึ่งไปกันเลย
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
I got my truck, windows down, fingers up, so what? Spin it around, burn the rubber like damn. Dripping loud, I'm
ได้ได้
eyes go
โอ้ยโคตรเป๊ะ
Bitch, move out the way now, I'm on the gas. Blocking my lane, so see me go fast. I never look back.
ไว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 
Good day every day.
โอ้ยเหนื่อย
Honking the horn. Everybody honking the horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle. Don't tease me.
โอ้
I'm a kid is so busy. Stop
ดีนะออกมาดีอะสู้ๆนะสู้ๆนะสู้ๆนะ
You put all your money in the track, hit your drip แต่แม่งชิดลงไปดิเก่งแต่ปาก flex core shift ที่ไม่ติดไป this dog big game now we fast. Man, move out the way now, I'm on the gas. So see me go fast.
ไปแล้ว
Watch this whole highway about like
มาแล้ว
I play every day and I play, but I go, giggle, giggle, yeah. Good day every day in my lane. Everybody honking the Everybody honking the horn. Wiggle, giggle, giggle, wiggle.
ระวังนะ Let's go ปะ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  slow slow
ร้องเลย เกือบคิด อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เก่งมากเลย
โอ้
สนุกมากสนุกเอาเอาเธอสนุกกันไหมคะ
โอ้โห สนุก สนุกมากครับ
สนุกหรือเปล่าอ่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อีกรอบไหมล่ะไม่เหนื่อยอีกรอบไหมล่ะ
อาจจะยัง
เดี๋ยวมาเต้นด้วยกันดีกว่าครับ
เอ๊ะอ่ะอาจจะยังเหมือนกันนะอ่ะเอาเธอรู้ไหมว่าเรามีผลแพ้ชนะกันด้วยนะ
เฮ้ย
อ่ะ
เรามีบทลงโทษ
ใช่ถ้าแพ้มีบทลงโทษเลยนะแกคิดว่าจะผ่านกันไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
แพ้ทั้งทีม
ซึ่งแพ้
อ่ะยังยังไม่เนี่ยอาจจะแบบยิ้มหวานตัด A เก้าสิบ หรือเปล่าอ่ะน้องลิบบี้ประกาศผลดีกว่า
ผลวันนี้นะคะก็คือผ่าน
ผ่านค่ะ
Thanks God
และรางวัลของคนที่ผ่านนะคะ คือให้ ALTERS ฝากผลงานได้เลยค่ะ
ว้าว
รางวัลดีมาก
ชอบเลยแบบนี้ฝากผลงาน ครับ โอเคครับ ฝากพวกเราเธอด้วยนะครับ พวกเรามีซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ Giggle Wiggle ครับ ตอนนี้ เอ็ม วี ของพวกเราครบ หนึ่งแสนวิวเรียบร้อยครับ แล้วก็ฝากทุกคนเข้าไปดู เอ็ม วี ของพวกเราด้วยนะครับ ทางช่องทาง ซี Bit Entertainment ครับ แล้วก็ยังมีเพลงของพวกเราสามารถฟังได้ทุกๆ streaming platform เลยครับ แล้วก็ฝาก ALTERS Official ด้วยนะครับ ทุกๆช่องทางเลยครับ A L T R S underscore O F C ครับ
ก็ฝาก ALTERS กันด้วยนะคะ นี่ โชว์เลิศๆเลยแบบเมื่อกี้
และตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณทาง ALTERS นะคะ ที่มาร่วมรายการเราวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณฮานามิด้วยที่เอา challenge สนุกๆ แบบนี้มาให้พวกเราเล่นกัน
ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวเราขอฝากกิจกรรมของเราบ้างเล็กน้อยๆกันบ้างดีกว่า เป็น Mono Max Premier League Watch Party on the Beach วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมตั้งแต่ สี่ โมงเป็นต้นไปลิเวอร์พูลพบกับวูฟแฮมตันณพัทยากลาง และพบตำนานบอสสตีฟแม็กมานามาน และนักพากย์พี่บอบูแจ็คกี้ และคอนเสิร์ตดีเจราดนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็พัทยา Countdown สองพันยี่สิบหก Mono Max วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ ชายหาดพัทยากลางนะคะลุ้นรางวัลกว่า สอง ล้านบาท ลงทะเบียนที่แอป Peep Share พร้อมกับศิลปินมากมายนะคะ พิเศษวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และเกาะล้านพัทยา Countdown สองพันยี่สิบหก ค่ะ ทั้งสาม
ก็
วันนะคะ งานฟร
เข้าฟรีใช่เพียงแค่ลงทะเบียนที่
ี
Peep Share ได้เลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ ALTERS ฝากผลงานไปแล้ว เราขอฝากช่องทางการติดตามของเราบ้างดีกว่า ทั้ง Facebook Instagram และ TikTok Mono ยี่สิบเก้า Music Station นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ก็พบกับพวกเราได้ทาง Mono twenty-nine Music Station นะคะ ทาง Youngster
Youngster Idol Chit Chat
Chit Chat ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
เจอกันนะครับผม
สามารถพบกับพวกเราได้ทันพฤหัสตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่องทาง Mono twenty-nine Music Station สาม บี บี จิกกะ ที วี กด สองศูนย์สอง AIS Play กด สามศูนย์สี่ และทาง Facebook Live ของ Mono twenty-nine Music Station นะคะ แล้วก็ช่องทาง Mono Max นั่นเองค่ะ
MONOMAX นั่นเองค่ะขาดไม่ได้เลย ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ALTERS ด้วยนะค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย